ท่อ PE และท่อ PVC แตกต่างกันอย่างไร ไปดูกัน ท่อ PE จะมีลักษณะม้วนที่ยาวกว่า PVC จึงเหมาะสำหรับการใช้ส่งน้ำทางการเกษตรในระยะยาว เพื่อลดปัญหาการรั่วซึมของน้ำ และทนต่อรังสี UV ทนต่อการกัดกร่อนของกรดได้ดีกว่า PVC นั่นเอง และใช้ติดตั้งกับอุปกรณ์การส่งน้ำทางการเกษตรได้หลากหลาย อย่างเช่นสปริงเกอร์ หัวน้ำหยด เทปน้ำหยด เทปน้ำพุ่ง หรือปั๊มน้ำ ส่วนท่อ PVC จะมีให้เลือกหลายความหนา เหมาะสำหรับใช้ส่งน้ำอุปโภคและบริโภค ภายในตัวบ้านหรือตัวอาคาร จะมีข้อต่อที่เข้าถึงมุมโค้งและมุมฉากได้หลากหลายมากกว่า PE และมีราคาถูกหาซื้อได้ง่าย มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน 30-40 ปี และปราศจากสนิมแตกต่างจากท่อเหล็กที่เราใช้ส่งน้ำเมื่อก่อน ไม่ว่าจะเป็นท่อ PVC หรือท่อ PE ทางเพื่อนเกษตรเราก็มีจำหน่าย แต่ไม่ใช่แค่ท่อนะครับ มีอุปกรณ์เกี่ยวกับระบบน้ำทางการเกษตรอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำ สปริงเกอร์ เทปน้ำหยด เทปน้ำพุ่ง ข้อต่อ PVC PE และอื่นๆอีกมากมายครับผม ร้านเพื่อนเกษตรเรายินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการวางระบบน้ำครบวงจร และทางร้านเพื่อนเกษตรเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ ร้านเพื่อนเกษตรยินดีต้อนรับครับผม